สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกับ
เราไปเล่น ROV กันนะครับ
ครับผมกับ ครับผม เราจะมาเล่นเกม ROV กันครับ ตอนนี้เราก็ ลุยเลยน้องเจษกด ครับผม เราก็จะเริ่มคู่กันแล้วนะครับ
โอ้
ครับผม ผมก็จะเล่นตัวใหม่ๆนะครับ ตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ลงคลิปไว้นะครับ ทุกคน มาฝึกเล่นนะครับ เล่นไม่เก่งครับ เล่นไม่เป็นเลยทุกคน ผมกำลังฝึกเล่นอยู่ครับ ก็ ครับ ฝึกเล่นนะครับทุกคน ผมฝึกเล่นกับน้องเจษเอง เล่นไม่เป็นเลยครับ เกมนี้ครับ แต่กำลังจะเริ่มนะครับ ใจมาแล้วครับ 100% ฝึกเล่นกัน จะผิดพลาดพลั้งประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ครับ
เอามาหา คนเอามาทอดเดี๋ยวพ่อ คุณพี่ก็เอามาทอดเดี๋ยว
อือฮึ เขาจะกดนะครับ ก็จะเล่นตัวใหม่ๆครับ ตัวที่ ไม่เคยเล่นนะครับ
มันก็จะเล่นมาทอดเหมือนเดิม
นี่ครับ ว้าวว้าวว้าวทุกคน แฟดเลยครับ เป็น the flash the flash ฟาร์มครับทุกคน เป็น the flash ฟาร์มนะครับ
เฮ้ยพ่อป่าที่หนูไม่มี หนูไม่ชอบ
น้องเจนเล่นตัวไหนครับ
มาทอดมันมาทอด
มอทอส น้องเจนชอบเล่นมอทอส มอทอสร่างนี้เท่มากเลย
แล้วเขาเล่นแล้วก็ลากตัวอยู่
ร่างนี้ดีอ่ะ ครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆเลยครับ Thank you for watching ครับ Thank you so much จะเป็น The Flash Farm ครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับทุกคน The Flash ครับ
พ่อป๋าฟังมันมีตัวนึงนะ
ไม่ได้เล่นนานนะครับไม่ได้เล่นนานเกือบปีนะครับ
เออป๋าฟังมันมีพอท้อเหมือนกันเลย
The Flash นะ
ฝั่งมันก็มีพอท้อเนี่ย
ครับ
แล้วตรงกับหนูด้วยนะ เขาเอาตรงกับไอ้ตรงท้อง
ฝั่งตรงข้ามทำไมเป็น AI เยอะจังเจน
น่าจะ AI เยอะมั้ง
AI เป็นบอทหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะ
น่าจะบอทมั้งครับทุกคน ถ้าเป็นบอทเราก็จะเล่นง่ายเลยครับ
ถ้าบอทมันจะสู้ง่ายถ้าไม่ใช่บอทมันก็จะสู้ไม่ง่าย
ใช่ ถ้าเป็นคนเล่นด้วยกันก็จะค่อนข้างจะยากครับทุกคน รอบนี้เหมือนเราจะจับคู่มาเจอกับบอทนะครับ ก็จะเล่นง่ายมาก <laughs> แต่ถ้าเจอกับคนที่เล่นด้วยกันก็เล่นเขาเล่นเก่งนะครับ แล้วเราเล่นไม่เป็นเงี้ย เราก็จะเหนื่อยฮะทุกคน ไปลุยกัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จำไม่ได้ครับ skill เป็นยังไงไม่รู้ The Flash เลย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
เริ่มที่ skill หนึ่ง
5 วินาที
ก็จะวิ่ง
skill หนึ่งมันทำอะไรได้บ้างครับ อ๋อมันพุ่งไปนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วกดอีกทีเขาจะกลับไปที่เดิมใช่ไหมน้องเจ็ท
โจมตี ได้เลย
Gotta run.
โจมตี ได้เลย
ก็เป็น The Flash ป่าครับทุกคน กลับมาที่เดิม กดทีนึงเขาก็จะพุ่งไปข้างหน้ากดทีเขาจะกลับมาทางด้านหลัง ถ้า skill ที่สองก็จะเป็นหมัดรัวๆครับทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเรา
ก็จะรัวๆนะ
ถูกโจมตี
ก็จะพุ่งไป
ไปขอไปตั้งตัวก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหหมัดโคตรเท่อะ ต่อยตุยใจฮะ
ไปจุยตาย ตายจุยตายก็
ศัตรูกำลังโจมตีป้อมอยู่
ต้นเกมก็จะฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะครับทุกคนนะครับฟาร์มเอาของฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
The Flash เขาก็จะมี skill ต่อยตุยใจฮะต่อยรัวๆต่อยตุยใจโอ้กลับก่อนกลับก่อนนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ
จุยตาย ดูนะคาเลนเดอร์นี่เลย
ครับผม เขาป่าก็ต้องหา buff ก่อนนะครับทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวหมัดได้ครับต่อยตุยใจ กันแน่ครับ skill เขาเท่ครับทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาร์มไวอยู่นะ ฟาร์มไวมากครับฟาร์มไว
ปาเจอเรื่องบนนี่
ก็ทะเลาะกับ creep ป่าอยู่นี่ครับนั่นแน่
แล้วป่ามา
ครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อยู่ไหนนะ
บนเนี่ย
เราอยู่ทางด้านล่างนะ มาแล้วครับมาแล้วครับน้องเจษพ่อป่ามาแล้ว
ได้เลย
โอเคครับ
I
เราต้องใช้ระบบกันครับ โอ้โหครับนี่คือ skill สามนะเขาก็จะปั่นแบบนี้ทุกคน ระบบก็จะประมาณนี้ ก็จะพุ่งไปนะครับพุ่งต่อยแล้วก็พุ่งกลับ เขายังอยู่ไหมครับ ถ้าเขาไม่อยู่เราก็อาจจะ
An ally has been defeated.
เขาก็จะมาต่อยฟรีตายกับมังกรครับทุกคน
ผู้คน
น่าจะเป็นไม่แน่ใจเลยน่าจะเป็นบอทปะ ถ้าเขาเก่งก็คือคนเล่นนะครับถ้าเขาไม่เก่งก็น่าจะเป็น
แล้วพ่อป่าว่า
ยังก็ยังไม่ได้เจอเลย เขายังฟาร์มอยู่เลย
How many fingers?
แต่ว่าเก่งนะครับถ้าเก่งก็น่าจะเป็นเล่นถ้าเป็น AI แล้วเก่งก็น่าจะเป็นบอท
I must protect everyone I love.
มีเละเทะเนี่ย
เขาอยู่ไหนกันโอ้โหมันไปอยู่กันอย่างนั้นนะ แล้วเราไปไหนหมดอะลูก
เราอยู่นี่ไง
ไปแล้วไปแล้วเราต้องไปทางด้านบนนะครับทุกคน
แล้วย้อนมานี่
ทางด้านบนมีประเด็นอยู่นะครับเราต้องไปแอบดูนะครับว่าทำอะไรกันคือเราจะไป
The Speed Force on.
ซุ่มนะครับ ซุ่มโป่ง โอ้โหครับดูครับ เขาจะปั่นแบบนี้ครับทุกคน
Dial it up to 11.
ว้า ก็ทะเลาะทุกคนโอ้โหถอยก่อนครับเดี๋ยวผมตุยครับผมตุยแน่นะทุกคน
Been defeated. An enemy has been defeated.
ผมตุยแล้วครับโอ้หนีก่อนครับทุกคน โอ้อยู่ไม่ได้แล้ว นี่ครับนี่ครับถอยออกมาก่อนนะครับต้นเกมเราไม่สู้ทุกคน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวรอของแป๊บนึง
พ่อสู้ได้ไหม
เดี๋ยวครับ
Double kill.
เราก็จะกลับมาฟาร์มต่อ
ไม่เป็นไรหนูสู้ได้
มันต่อยตุยตายเฮ้ยครับแล้วก็จะต่อยตุยแล้วตาย
Fingers.
เราตายนะครับแต่
ไม่เป็นไรพ่อป๋าไม่ต้องห่วงเพราะหนูสู้ได้
หนูสู้ได้ป่ะครับ
สู้ได้อยู่
น้องเจษบอกสู้ได้ก็สู้ได้ครับทุกคน
เพราะถ้าเป็น
นี่ครับ skill 3เขาก็จะประมาณนี้ทุกคน
Coming right up.
ตันแล้วก็ตุยตายว้าว
Been defeated.
โอ้ถอยก่อนครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
เยอะครับเยอะเยอะเยอะ
super creep กำลังส่ง
แล้วก็ โอ้
Destroyed a tower.
โหได้ครับทุกคนได้กลับนะครับเขาจะไม่ไปเลนอื่นกันเลยเหรอครับเนี่ย
You have defeated an enemy. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Double kill.
เขาจะไม่ไปเลนอื่นกันเลยครับเนี่ยทุกคน
ป๋าเข้าไปกี่ตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมป๊าครับ นั่นนะเขาเป็นอะไรของเขา เป็นอะไรของเขา
Hey, over here.
นะครับ โอ้โหน้องเจสโหดมากครับ
Onslaught.
ก็ skill 3นะเขาจะปั่นอย่างนี้ครับเดี๋ยวสอน
Up to 11.
skill นะครับ นิดเดียวนิดเดียว
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้แล้วอ่ะ
How many fingers?
จะไม่ได้ฟาร์มกันเลยเลย
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ฟาร์มกันแล้วจะบวกกันอย่างเดียวทุกคน
ป๊าป๊าไม่ไหว
โอ้กลับแล้วครับนี่ครับ
Ultimate.
กด skill หนึ่งเข้าไปต่อยครับทุกคนแล้วก็กด skill หนึ่ง
แล้วผม
3ตัว
เข้าไปสี่ตัว
แล้วก็กด skill หนึ่งกลับมาที่เดิมครับทุกคน ผมเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> มัวไปเล่นสนุกนะครับเป็นตัวละครที่เล่นสนุกครับ The Flash เนี่ยครับ
Bloodbath.
The Flash
Onslaught.
พุ่งไปเงี้ยปื๊ดโอ้โหเขาจะมีความเร็วมาก
Where in the Speed Force are we?
สม คำล่ำลือ ต่อยตุยตายเออว้าโดนฆ่าฟาร์มซะเดี๋ยวนี้ เก่งมากครับ
Ah.
เราจะมาทะเลาะกับบัฟนะครับ
ไม่ได้
บัฟก็บอกโอ้ โห
Your team has destroyed a tower.
มึงมาต่อยกูทำไมกูก็ตุยสิ กูตุยแล้วกูสู้มึงไม่ได้หรอกบัฟก็บ่นไป
An ally has been defeated.
เรื่อยๆครับผมก็ไม่สนใจนะครับผมก็
Enemy double kill.
มีหน้าที่ทะเลาะกับบัฟนะครับก็ต้อง ทะเลาะกับมันไป
I must protect everyone I love.
เจโต้อยู่ไหนครับ เนี่ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอ้าปัน
Coming right up.
บัฟไป ก็ต้องอัดแล้วนะนี่ครับต่อยตุยตายเชื่อหนอนแดกก็สิมึงอันน่าโชว์วาบด้วยครับต่อย
Onslaught. Dominating.
ตัวอะไรมา
เลือดน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ตกใจเลยยอนวาบทุกคนนี่ยอนวาบมีดาวอยู่ข้างบนด้วย
เนี่ยพ่อ
Your tower has been destroyed.
อิซี่ทำไมไม่เห็นหนี <laughs> เอาอาญามีอาญานะครับอาญามีคนเล่นนะครับทุกคน มีคนเล่นกับเรานะครับเล่นอา ญาเขาถาม
I'll give it my all.
ว่าอิซี่ทำไมไม่หนี เอากันนี้มันไม่ใช่บอทดิเจน
งั้นหนูไปบวกกันนะ
เขามีคนเล่นอยู่นะ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นบอทนะครับอาญาเขาเล่นอยู่เขาพิมพ์ข้อความบอกว่า
Your tower has been destroyed.
Get up to speed.
ทำไมไม่หนี
An enemy has been defeated. Double kill.
I must protect everyone I love.
ต้องฟาร์ม ก็ต้องป่าเจอบัฟก็ต้องตีนะครับทุกคนตีไปเรื่อย ไปไหนแล้วครับเนี่ย เราจะเขาตี เขาตุยป้อมก่อน
Your team has destroyed a tower.
เข้าไปแล้ว พอเดี๋ยวพ่อพุ่งไปแล้ว เข้าไป แล้วเข้าไปแล้ว
I'll give it my all.
หนีเลยหนีเลย เจอตัวอิชาใช่ไหม
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ยอม ไม่เอาไม่ต้องตาม ตัวนี้มันชอบดักอ่ะ มันดัก
Ultimate.
ในวงเราใช่ไหม
ตายสองตัวหนูอยู่คน
เออ
Can't be late.
เดียว
มันชอบคุยอ้าวเหมือนข้างบนเราจะมีประเด็นกันครับทุกคน
An enemy has been defeated.
เอาเจอตัวนี้แล้วชอบกูแล้วไม่เอา ไม่เอาเว้ย
Double kill.
หนีออกมา ก่อน
Your team has destroyed a tower.
น้องเจ๊อยู่ไหนเนี่ย
Dragon and Slayer have evolved.
เรียบร้อยครับน้องเจ๊โหดมาก
Legendary!
Over here.
กลับได้ครับ <laughs> เกือบตุยเหมือนกัน
Your team has destroyed a tower.
I'll give it my all.
เรียบร้อยทุกคน ลองมาฟัง
Onslaught! Onslaught!
กลับบ้านนะทุกคน
Legendary!
มอทอส808เลยอ่ะ น้องเจษเล่นมอทอสครับคิวไปได้8ตัวนะครับคิวเยอะกว่าผมอีก
Bloodbath! Shut down!
เยอะ เลนมังกรบุกมาแล้ว
An ally has been defeated.
How many fingers?
ตอนนี้เหมือนเรา จะ
Your team has destroyed a tower.
ชนะ ได้ครับทุกคน
Ah. Get up to speed.
พลาด
I
เราไม่ได้ใช้ skill
Enemy double kill.
การขึ้นไปทุกคน
ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าไปมันพูดฆ่าไปเก้าคุณตายเลย
แล้วเก่งมาก
ถ้าปาเจ้าคนเดียว
ตายยังไม่
ฆ่าไปเก้า
โอเค
I'll give it my all.
จะปาไปก่อนทุกคน เรายิ่งฆ่าตัวบัฟในป่าเยอะเท่าไหร่เราจะได้เงินเยอะเท่านั้น
Your team has destroyed a tower.
เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นนะไอย่าบอกพยายามที่จะปกป้องแล้วนะ ไอย่าเหมือนกันนะทุกคน ไอย่าเราก็เป็นตัวที่เป็น น่าจะเป็น
I
ปุ๊บเนี่ยจะปั่น
Dial it up to 11.
ไปเพื่อ อะไรดูทุกคนแน่จะปั่นโชว์เพื่ออะไร ทำไปเพื่อ
พี่ปาใช้
ใช่ครับใช่ครับครับจบแล้วครับครับ
Victory.
ตอนนี้จะมีคนเอามอทอสป่ะ
ก็จะเล่นตัวแปลกๆไปเรื่อยนะทุกคนผมเล่นไม่เป็นครับแต่ก็
ถ้าปาคนหรือบอทพอ
อยากจะลองเล่นไปเรื่อยๆครับทุกคน
ถ้าปาคนหรือบอท หรือบอท
ไอย่าปะ ไอย่าครับไอย่านะครับ
ทำไมอาญาเองอ่ะ
ไอย่าเป็น MVP ไอย่าเก่งอ๋อนี่เขาออกครับ กิซี่ที่ไอย่าเขาบ่นเมื่อกี้นี่เขาออก โอเคครับ
อ๋อไอ้